นี่ผ่านมากี่กระทะเนี่ยคุณพ่อค้า
อ่ากระทะที่สามแล้วครับ
กระทะที่สามแล้วนะโอ้ แล้วอีกสองกระทะไปซ่อนไว้ไหนอ่ะ ไม่มีนะขายยังไงเนี่ยเห็นหยิบกันวุ่นเลย
ถ้าเป็นแบบนี้สามสิบสองถุงห้าสิบบาทค่ะ ราคาเท่ากันแบบนี้ก็สามสิบสองถุงห้าสิบค่ะ
อ่าฮะ ครับผม
เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
เจ็ด สอง คุณลูกค้ามาซื้อร้านนี้บ่อยไหมอ่ะซื้อบ่อยไหมฮะ โอ้สุดยอดเลย
สุกไวๆอะค่ะ แล้วก็เอาไปทอด
อันนี้เราต้องผึ่งให้มันเย็นก่อนเนาะ
ให้มันเซ็ตตัว
อ๋อ อ่าอย่างนี้แพงไหมฮะ
ขาดอย่างนี้ก็ก็ใส่เกินไม่มีเอาออก
โอเค มาดูกันครับผม
กรัมเท่ากัน ได้ได้เลยเอาอันหนึงเนาะ สองอันเลยเหรอคะได้ เก็บได้นานเป็นอาทิตย์เลยค่ะ วันจันทร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ ตลาดนัดคุณนายอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาแนะนำร้านหมี่กรอบนะ ชื่อร้านหมี่กรอบฐานิดาครับผม ผิดถูกว่ากันไปครับผม ตอนนี้พ่อค้ากำลังใส่เลยครับผม คุณพ่อค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ค้าสวัสดีครับผมอืมขายยังไงนะเห็นหยิบกันวุ่นเลย
สวัสดี ถ้าเป็นแบบนี้สามสิบสองถุงห้าสิบบาทค่ะ ราคาเท่ากันแบบนี้ก็สามสิบสองถุงห้าสิบค่ะ
อ่าฮะ ครับผม
ปริมาณร้อยหกสิบกรัมค่ะ
ปปริมาณร้อยหกสิบกรัมนะโอเคเลยแล้วเราทำกันที่นี่เลยใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะทำสดๆใหม่ๆทุกวันเลยค่ะ
แล้วขายที่นี่วันไหนบ้างบอกกันหน่อย
วันจันทร์วันเดียวค่ะ ที่ตลาดคุณนา
กี่โมงถึงกี่โมงครับผม
ตลาดประมาณสี่โมงค่ะ ถึงสองทุ่ม
อืมแล้วมีที่อื่นอีกไหมอ่ะบอกได้เลยจ้ะ
มีค่ะ มีที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ่าเวลา
เวลาสามโมงเย็นถึงสี่ทุ่มค่ะ
ครับผม
ค่ะ
มีที่อื่นอีกไหม
มีแค่นี้ค่ะสองสาขาใช่
เอาแค่นี้นะโอ้แค่นี้ก็รวยแล้วนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ของเราก็คือมาตรฐานเลยนะ เขาใช้กิโลนี่เลยนะ ดิจิตอลเลยทีเดียว
ครับมีการชั่งทุกถุงครับผม
ชั่งลูกถุงเลยนะ ชั่งแล้วออกมีไหมอ่ะ
ไม่มีครับถ้าเกินก็ปล่อยเกินเลย
ไม่มีนะอ๋อปล่อยเกินเลยนะ
ใช่ครับผม
แล้วถุงว่าเบอร์อะไรเอ่ย
ถุงเบอร์
เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
เจ็ดคูณสิบเอ็ดนะ แพงไหม เอฟ ซี ชอบถามอ่ะ
แพงไหม
แพ็ค
แพงขึ้นค่ะ ตอนนี้แพง
อืมประมาณแพ็คเท่าไหร่ฮะ
แพ็คหนึ่งก็ประมาณแปดสิบบาท
แปดสิบบาทเนาะโอเค ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับผม ทางร้านก็นี่นะ ใช้เป็นเตาเร่งนะ สำหรับเพื่อนๆที่เลิกงานแล้วก็อย่าลืมแวะมานะครับ ตลาดนัดคุณนายครับผม วันนี้ก็เป็นวันหวยออกนะ <laughs> หวยออกแล้วก็อย่ามัวแต่กินมาม่าไวๆนะ มากินหมี่กันด้วย
มีกรอบไหมคะทำใหม่ๆร้อนๆเลย
นี่นะ ไม่พอเราเติมนะ แต่ถ้าเกินเราไม่เอาออกนะครับ แต่ถ้าเกินเยอะเราก็หยิบใหม่กันเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ ได้
เลือกได้เลยจ้า
ค่ะ มาทุกวันจันทร์นะคะ
อืม นี่นะ แล้วก็ต้องมาผูกนะ อันนี้เราต้องรอให้เย็นก่อนไหมฮะ ที่ถึงจะมาผูกอืม
ใช่ค่ะ ใช่ มันเซ็ตตัวแล้วค่ะ
โอเค
ใช่
นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหมี่เนี่ยเราจะขายตอนเช้าไม่ได้นะฮะ เพราะมันต้องรอให้เย็นก่อน
มันต้องรอให้เย็นก่อนเนาะ
นี่นะฮะ นี่นะ โลโก้เป็นแบบนี้นะ เจอที่ไหนก็ซื้อได้เลยนะ มีสาขาไหม
มีค่ะ มีอยู่ที่เวิลด์มาร์เก็ตแล้วก็ตลาดคุณนายค่ะ
โอเค ด้านนี้ก็ยังหยิบไม่หยุดเลยนะ เคยหยิบอะไรใส่กระเป๋าตัวเองบ้างไหมเนี่ย
หยิบตังเมียครับ
ตังเมียนะ ไม่เป็นไร อย่าไปหยิบของคนอื่น สามถุง เอ้ย ไม่ใช่ ถุงละสามสิบ สองถุงห้าสิบครับผม นี่ผ่านมากี่กระทะเนี่ยคุณพ่อค้า
อ่ากระทะที่สามแล้วครับ
กระทะที่สามแล้วนะโอ้ แล้วอีกสองกระทะไปซ่อนไว้ไหนอ่ะ
อีกสองกระทะ
ไม่มีนะโอเคเลย
ไม่มีครับผม
อันนี้เราทอดกันใหม่จริงๆนะฮะกระทะต่อกระทะเลยครับผม ถ้าไม่เชื่อต้องลองมาดูนะฮะ
มีกล่องไหมคะทำใหม่ๆร้อนๆเลย
เลือกได้เลยจ้า
หมี่กรอบทำสดๆใหม่ๆเลยนะคะ
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับวันที่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบสามมกราคมครับผมอย่าลืมไปปิดทององค์หลวงพ่อปู่วัดกกกากนะครับผมเป็นงานประจำปีนะครับ ปีนี้ก็ไม่มีดนตรีนะไม่มีการแสดงแต่ว่ามีเจ๊แขกแหกปากนะมาสร้างสีสัน คนก็นั่นกันเลยทีเดียวครับผม ใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็แวะไปเที่ยวกันได้ครับผมไปปิดทองหลวงพ่อปู่ครับผม หนึ่งเดียวในโลกครับผมจังหวัดสมุทรสาคร ตอนนี้เราใส่เลือดลงไปนี่เลือดหรืออะไรเนี่ยแดงใช่ อันนี้เป็นน้ำซอสนะเครื่องปรุง สอง
มีกรอบไหมคะทำ ติดตามเยอะ ใหม่เลยนะคะ มีกรอบไหมคะทำใหม่ๆเลยนะ มีกรอบไหมคะ
ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะ ใช้เวลานานไหมนะคุณว่าค้ากระทะหนึ่งกว่าจะเสร็จ
อ่าประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะครับ
โอเค เฮ้ยนี่กลิ่นมันคล้ายๆแกงส้มเลยเนี่ยนี่มันผัดหมี่หรือแกงส้มเนี่ย
<laughs> ผัดหมี่ครับ
ผัดหมี่นะ อย่างนี้มีขายแฟรนไชส์อะไรไหมฮะ
แฟรนไชส์ตอนนี้ยังไม่ได้ทำครับผม
อืมตอนนี้ยังไม่ทำนะโอเค โอเค
ทำตามกฎตามระเบียบและตลาดคุณนายของเราเคร่งครัด นะในด้านกฎ ระเบียบทุกอย่างแม้กระทั่งสถานที่ประตูเข้าประตูออก
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะจ๊ะ
เพื่อจะให้ ทุกคนได้เข้าห้องน้ำแบบมั่นอกมั่นใจและ
คุณลูกค้ามาซื้อร้านนี้บ่อยไหมฮะซื้อบ่อยไหมฮะ
ของเรารับทำกันเป็นประจำ
ครั้งแรกเลยเดี๋ยวถ้าอร่อยอย่าลืมมาอีกนะขอบคุณครับผม
ขายในตลาด คุณนายอยากให้ทุกท่านให้ความร่วมมือนะครับส่วนแม้ที่เหนือจะมา
อันนี้เราต้องไงเคี่ยวให้มันไงให้ให้มันเหนียวเหรอ
ก็ใช่จะมีครับเคี่ยวให้มันเหนียว
อืมให้มันเหนียวนะ
เราจะมีที่
เราเคี่ยวเฉพาะไอ้นี่นะหมี่นะแต่ว่าพ่อค้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเคี่ยวอยู่แล้วนะเหนียว <laughs>
ด้านหน้าสี่แยกสองซอยก็จะมีข้างเซเว่น
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะเริ่มจะเหนียวแล้วนะ
ใช่ครับ
อืม
โต๊ะนั่งให้ท่านถูกสบายๆครับแล้วก็หน้า
มีกรอบไหมคะทำใหม่ๆร้อนๆเลย
วันนี้เราจะคนกันยันเช้าเลยนะฮะ ทางด้านนี้ลูกค้าก็ยังเข้าเรื่อยๆนะ
ขอบคุณนะคะ
โอเค
กรอบไหมครับผัดใหม่ๆเลยนะครับ
ทำสดผัดสดนะคะใหม่ๆร้อนๆเลย
กระทะเบลเลอร์เลยเบอร์อะไรฮะ
กระทะเบอร์ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้านะใบใบประมาณเท่าไหร่ครับงี้
ยี่สิบเก้านิ้ว ใบละประมาณเก้าร้อยถึงพันหนึ่ง
เก้าร้อยถึงพันนะโอเคหาซื้อแถวไหนบอกกันหน่อย
หาซื้อแถว เพชรเกษมอะครับ
เพชรเกษมเพชรเกษมประมาณเพชรเกษมที่เท่าไหร่ฮะ
เจ็ดสิบเจ็ดครับผม
เจ็ดสิบเจ็ดนะโอเค ไม่ได้ให้หวยนะหวยออกไปแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ก็เริ่มเหนียวขึ้นแล้วครับ
เริ่มเหนียวแล้วนะ นี่เราพอค้าลงไปเนี่ยเหนียวตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่
ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้นะเพราะถ้าไม่เหนียวเดี๋ยวมันจะไม่เกาะนะ
ใช่ หมี่มันจะเป็นร่วน
อ๋อหมี่มันจะร่วนนะจ๊ะ
มันจะไม่เกาะตัวกัน
อ๋อ คือต้องใจเย็นนะ
กรอบไหมคะทำใหม่ๆร้อนๆเลยทำสด มีกรอบไหมคะทำใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ
โหถุงนี้กิโลนะคุณแม่ค้า
ถุงนี้ประมาณ ห้าโล
ห้าโลเนี่ยมันตกโลเท่าไหร่นะวัตถุดิบ
อืมของหนูหนูทำเป็นจำนวนเยอะค่ะลูกค้าหนูทอดเอง
อ๋อทอดเองเลยนะอ๋อสุดยอดเลย
เป็นหมี่ไวๆอะค่ะแล้วก็เอาไปทอดใช่แล้วก็หนูทำเองอันเนี้ย
อ๋อ ทำเองเลยนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีแฟรนไชส์นะต้องรอสักพักหนึ่ง ตอนนี้ลูกค้าก็ยังเข้ากันเรื่อยๆเลยครับผม
กันไปดูกันไป กับข้าวสำเร็จรูป
เข้ากันไม่ขาดสาย
ครับอยู่กันได้
ขอบคุณนะคะ
เจ้าไข่
ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยครับผม
ยังยิ้มได้นะครับก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วนะ
ใกล้ได้แล้วครับ
ใกล้ได้แล้วนะ
ข้าวทอดรับเจ้าไก่ชื่อแดง ยำไก่แซ่บชุดน้ำมาแล้วน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพครับน้ำเต้าหู้เสือส่งเครื่องครับเดี๋ยวนี้ตัวจริงเสียงจริงนะครับผมเขาไม่สั่นจากว่าเสือเปอร์เซ็นต์เลยไม่ต้องกลัวเจ้าเนี่ยครับมีมีเจ้าเดียวในทั่วโลกนี้ครับรวมตัวกันเลยครับเจ๊เป้ต้มยำนมโตครับเจ้าเก่าที่เก่าครับต้มยำของแท้รสจัดจ้านในย่านนี้ไม่ต้องกลัวครับถึงแม้ว่า
ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆเลยนะ
ปากจะมากแต่ต้มยำก็อร่อยนะครับถ้าปากน้อยต้มยำไม่อร่อยไม่จัดจ้านลำบากครับนี่มาดูกันได้เลย
อืม อันเดียวไม่พอนะต้องซื้อ
ไก่ก็เห็นหน้าขึ้นเลยครับเดี๋ยวนี้เก่งตรงตลอดปีนี้หกห้ายิ่งเก่งยิ่งตรงหนักกว่าเดิมไม่ใช่ใครอื่นไกลครับปากเดียวก็สวยได้แต่ลูกชิ้นระเบิดสายพันธุ์ใหม่ครับ
ทีเดียวเลยนะ หลายอัน นี่นะซื้อทีละร้อยเลยนะ ไม่ธรรมดาครับผม
กันไปดูกันไปครับขอรับไก่อบสมุนไพรครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยครับผมครับ
ไก่ที่แดง ครับไก่ไทยแท้ๆนะครับอบจากไก่ไทยเลยนะอบมาสายพันธุ์นิโกไม่ได้เลยเจ้าเนี่ยครับรสชาติดีแน่นอนครับเหนือขนมจีนก็เหนือครับให้พ่อค้าเหนือขายครับมาแล้วอ่าลูกชิ้นย่างหมูยักษ์ครับเจ้าเก่าของเราจัดกันไปครับ ขนมปังปิ้งครับวันนี้สามชิ้นยี่สิบเอ้ยอ่า ครับเจ้าเก่าที่เดิมอาหารกันแบบเป็นสตรีครับหรือจะเป็นทางด้านโอ้โหอยากจะทานครับวันนี้วันนี้อยากจะทานมาเลือกได้ครับประเภทเครื่องในมีเยอะแยะครับมาหาได้เลยครับอยากจะให้พ่อค้าหักคอเลยไงมาให้พ่อค้าหักคออยู่แล้ว เจ้าเดิมไปทานได้เลือกกันได้ อ่านะครับหรือจะเป็นทางด้านอ่าวัด วัดเจ้ครับวันนี้ครับพูดกันง่ายๆขนมรังผึ้งสไตล์วัดเจ้ครับนี่โอ้โหเยอะแยะครับนี่อ่า ดอกคูครับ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 แซ่บเครื่องในวัวครับเจ้าเก่าที่เก่าแต่ครับปลาเผาครับปลาอินทรีใหญ่ปลาใหญ่ครับจัดกันไปครับไก่ไก่ทอดน้ำจิ้มรสเด็ดครับเจ้าเก่าที่เดิมลูกชิ้นทอดห้าบาทครับเดี๋ยวจะไปเรื่องเลยนะครับขนมเบื้องลุงเชนครับใหญ่ยาวมาไปหาก็ได้ครับร้านข้าวเกรียบปากหม้อครับหรือจะเป็นอยากจะทานข้าวมันไก่ยี่สิบกระดูกเนื้อหมูแดงยี่สิบห้าจัดกันไปครับเดี๋ยวเดินกันเหนื่อยนะครับอยากจะทานน้ำก็มาหาเขาได้นะครับสวัสดีครับท่านี้เลยครับมีหูน้ำกะทิแตงไทยครับเจ้าเก่านะครับหายหน้าไปสองปีกลับมาแล้ว เก่าของเรานะครับอยู่กันตรงนี้เลยครับติดกับคณะหมูทอดเสียบไม้ไก่ทอดเสียบไม้ครับโอ้โหอัดกันไปดูกันไปไก่ต้มน้ำปลาครับตัวใหญ่ๆเจ้าเก่าครับนี่ออกกันเยอะครับย่านครับกินไม่ต้องกลัวครับน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกทอดหน้าเจ้าเก่าที่เก่า
ตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้าเรื่อยๆนะครับผม
ปลาสลิดแดดเดียวครับปลาสลิดจานแดงครับจานใหญ่ๆหรือจะเป็นกุ้งเทมปุระทอดครับท้องแซลมอนทอดครับสี่เจ้าเดิมกันเลยครับของอยากได้มะขามเทศครับโอ้โหนี่เยอะแยะครับนี่กุ้งเผาหอยหวานเผาน้ำจิ้มรส เจ็ดสีใหญ่ลูกชิ้นเดือดไม้ละห้าบาทครับ ขนมจีนกุ้ยช่ายครับ ครับมีทั้งบะจ่างนะครับนี่ดูด้านนี้มีขนมย่างแกงเขียวหวานปลากายทอดมันปลากายครับติ่มซำครับตรงนี้อ่าติ่มซำนะครับขนมจีนติ่มซำของเรามาดูกันได้ จัดก็ได้ดูกันได้ครับหรือจะเป็นตำแบบลงทอดนะครับนี่จานละยี่สิบห้าบาททอดแล้วครับแต่ยังไม่ขึ้นจาน มาแล้วครับกับข้าวไทยๆนะครับสวยอย่างคนเดิมครับอยู่กันคนเดิมครับก็ดูกันไปน้ำพริกสำเร็จรูปนะครับจากเรือปลาปลาร้าผักบุ้งเจ้าเก่าเจ้าเดิม
อันนี้เราต้องคลุกอย่างนี้นานไหมพ่อค้า
น้ำส้มคั้นนะครับโอ้โห
ก็อันนี้ก็คือเรียบร้อย
นี่เจ้าเดิมไปเลย
เรียบร้อยแล้วนะโอเค
ให้หมี่มันไม่มีสีขาวก็พอ
อ๋อ
ขนมบ้าบินนะครับขนมบ้าบินมะพร้าวน้ำหอมครับเจ้านี้เขาไม่ธรรมดานะครับมีทั้งมะพร้าวน้ำหอมแท้ๆคนเดิมครับมีกรอบไม่ยากครับจัดกันไปดูกันไปครับข้าวโพดไข่เค็มครับมีจัดกันไปตีใหญ่กระเพาะปลาน้ำแดงเกิดเองครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราครับจัดกันเป็นมากันเป็นกันก็ชิ้นละห้าบาทสิบบาทเท่านั้นเองครับหรือจึงอยากจะทานนะครับตำยำแซ่บ
อันนี้เราต้องผึ่งให้มันเย็นก่อนเนาะ
ไม่เป็น
ใช่ครับผมให้มันเซ็ตตัว
ประเภทส้มตำประเภทยำยำ
อ๋อแล้วก็ถาด
หลัก
เอ้ยขออภัยถาดอย่างนี้แพงไหมฮะ
ตำสด
ขาดอย่างนี้ก
ครับอย่างหอมชื่นใจ
็ ต้องสั่งทำเอาครับผม
เลย
สั่งทำนะ
ใจชื่นใจ
ประมาณสามพันบาท
จัดกันไปปลาสบะย่างเกลือ
สามพันบาทนะเป็นสแตนเลสนะจ๊ะ
เจ้าเดิมที่เดิม
ห้าพันเหรออืม
จัดเป็นมากันเป็นครับหรือจะเป็นเฟรนช์ฟราย
โอเค แล้วซื้อที่ไหนอะสั่งทำที่ไหน
เนื้อย่างไส้ทะลักครับ
ตรงบางบอนห้าค่ะ
บางบอนห้านะโอเค
เกี๊ยวหมูทอดเกี๊ยวไข่นกกระทาทอดครับโอ้โห นะครับหรือจะเป็นข้าวเหนียวหมูทอดข้าวเหนียวไก่ทอดครับโอ้โหสบายมันนะครับผัดไป
โอเคเดี๋ยวเราก็รอให้มันเย็นนะจ๊ะ
กระดูกย่าง
รอสักสองทุ่มก็พอน่าจะเย็นแล้ว
เลือกจิ้มลูกชิ้นปลานะครับเจ้าเก่าที่เดิม
ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ากันเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ
ไป
ขอบคุณนะคะ มีกรอบไหมคะทำใหม่ๆร้อนๆเลย กระทะใหม่เพิ่งขึ้นเลยนะคะ
น้ำหนักเท่าไหร่บอกกันอีกทีครับผม
อ่าถุงละหนึ่งร้อยหกสิบกรัมครับผม
หนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะครับ
ถ้าใส่เกินไม่มีเอาออกครับผม
โอเค
ห้าบาท อ่าครับผมเชิญมานะครับตัวจริงเสียงจริง
เรียบร้อย
ครับเราก็จะทำครับผมครับเจ้าเดิมของเราจัดกันไปเดี๋ยวครับนี้เรือก่อนครับมามากมายเลย
ค่ะขายทุกวันจันทร์นะคะที่ตลาดคุณนายค่ะแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตค่ะเวลาสามโมงเย็นถึงสี่ทุ่มค่ะตลาดคุณนายก็สี่โมงเย็นถึงสองทุ่มค่ะ
ครับบรรยากาศดีน่าทานนะครับพอที่เย็นก่อนครับเย็นเย็นชื่นใจ มีทอดมะนาวทอดครับจานละยี่สิบ จานห้าสิบบาท
โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อค้าด้านหลังด้วยโอเค
หรือจะเป็นด้านนี้ครับไม่ว่าจะเป็นขนมแตก กับข้าวไทยๆนะครับแกงเขียวหวานครับนะแล้วเยอะแยะครับสตรอเบอรี่สดปั่นนะครับตรงนี้อยู่ตามเสมอนะครับแต่ได้ประจำของสุขเกิดไปนะครับอ่านะหรือจะเป็นผลไม้ตาม
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง สวัสดีครับผม มาดูกันครับผม